วัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลปิกนิกนะคะ วันนี้เราจะพามาแนะนำรถยนต์ All-new Honda Civic กันนะคะ ซึ่ง Generation นี้เป็น Generation ที่ 11 นะคะ มีทั้งหมด 3 รุ่น รุ่น EL นะคะ รุ่น EL Plus แล้วก็รุ่น RS นะคะ แล้วก็ทางด้านขวานี้นะคะ ที่จอดอยู่จะเป็นรุ่น RS นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,199,900 บาท เป็นสีขาวมุกนะคะ สำหรับรถยนต์ All New Honda Civic รุ่นนี้นะคะแรงบิดทั้งหมดนะคะ 240 นิวตันเมตร แล้วก็แรงม้าทั้งหมดนะคะ 178 แรงม้าด้วยกันนะคะ ประกอบด้วย 6 สีค่ะ
สีแดง Ignite Metallic สีฟ้า Morning Mist Metallic สีขาว Platinum มุก สีเทา Meteoroid Metallic สีดำคริสตัลมุก และสีเงิน Lunar Metallic ไฟหน้าพร้อมไฟส่องสว่างสำหรับการขับขี่ในเวลากลางวันแบบ LED ไฟท้ายแบบ LED ล้ออลลอย 17 นิ้วดีไซน์สปอร์ต พร้อมเทคโนโลยี Honda Sensing ในทุกรุ่นย่อย รวมถึง Honda Connect ในรุ่น RS สำหรับการขับขี่สามารถขับขี่ได้ 3 รูปแบบ คือ Sport Mode Normal Mode และ Econ Mode แถมยังรองรับการเติมน้ำมันได้ทั้ง E20 รวมถึง E85 ได้ด้วยนะคะ ด้านในของรถ Honda Civic ใหม่นะคะ เริ่มจากตัวมาตรวัดนะคะ มาตรวัดรุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น RS นะคะ อันนี้หน้าจอ TFT ขนาด 10.2 นิ้วนะคะ ตำแหน่งเกียร์ออโต้นะคะ อยู่ด้านล่างซ้ายนะคะ แล้วก็ 26 องศาคืออุณหภูมิ นอกรถยนต์นะคะ ต่อไปนะคะ ถัดมานะคะด้านขวานะคะ อันนี้ก็จะเป็นจอภาพแสดงปริมาณน้ำมันรถยนต์คงเหลือนะคะ แล้วก็เอเวอเรสต์นะคะ ที่ รถยนต์คันนี้นะคะ ใช้งานไป นะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ขวามือด้านล่างที่ตัวเลขเยอะๆ อันนี้จะเป็นเลขไมล์รถยนต์นะคะ แล้วก็ตรงกลางนะคะ อันนี้คือจะเป็นสัญลักษณ์รถยนต์นะคะ ที่เป็นแบบ 3D นะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ด้านบนนะคะ ซ้าย อันนี้ก็จะเป็น สัญลักษณ์ของการเปิดใช้งานที่เป็น Adaptive Cruise Control นะคะ หรือพวก Honda Sensing นะคะ ค่ะ แล้วก็เลขศูนย์ด้านบน อันนี้ก็จะเป็นความเร็วของรถยนต์ที่เรามีการใช้งานนะคะ
สำหรับรถยนต์รุ่น Honda Civic รุ่น RS นี้นะคะ จะมีความพิเศษนะคะ จะมีตัว Wireless Charger นะคะด้านล่างนะคะ อันนี้สัญลักษณ์นะคะ ไฟจะติดเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่านำโทรศัพท์มือถือที่รองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สายนะคะมาเชื่อมต่อก็คือเอานำมาวางลงบนแท่นนี้นะคะ ไฟจากสีเขียวก็คือจะกลายเป็นสีส้มนะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือชาร์จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะแสดงวิธีการเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ บนรถยนต์ Honda Civic นะคะ เข้าไปที่หน้าจอนะคะ ท่านที่เป็นหน้าจอหลักนะคะ จากนั้นกดคำว่า Audio Bluetooth แล้วก็กดเข้าไปที่เชื่อมต่ออุปกรณ์ใหม่ จากนั้นค้นหาอุปกรณ์นะคะ โทรศัพท์มือถือเราจะต้องเปิดบลูทูธด้วยนะคะตอนนี้เจอแล้วนะคะ กดจับคู่นะคะ โอเคค่ะ อันนี้จะขึ้นนะคะว่าต้องการให้อนุญาตเชื่อมต่อรายชื่อหรือรายการโปรดหรือไม่นะคะ ถ้าหากว่าเรากดอนุญาต อันนี้เราสามารถใช้งานรับสายโทรออกนะคะ บน อุปกรณ์นะคะที่เป็นเครื่องหน้าจอวิทยุตรงนี้ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเรากด คำว่าไม่อนุญาตนะคะ อันนี้ก็คือคอนแทคของรายชื่อ จากโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยค่ะ จะไม่ถูกโอนไปที่ตัวเครื่องเสียงนะคะ ในรถยนต์ของเรานะคะ ครั้งนี้เราจะกดคำว่าอนุญาตนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะ
เอาละค่ะ วันนี้อธิบายรถยนต์ All New Honda Civic กันอย่างคร่าวๆก่อนนะคะ ถ้าหากว่าลูกค้าท่านใดมีความสนใจนะคะ ที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อเซลล์ปินิกได้นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ คลิปหน้านะคะ จะพามาแนะนำรถยนต์รุ่นใดนั้น อย่าลืมติดตามชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ